10 ขวบครับ เรียนอยู่ป .4 ครับ เตรียมจะลุยน้ำแล้วนะครับ เจ้าปักนะครับ เด็กแค่ป .4 เท่านั้นนะครับ อายุ 10 ขวบครับ เตรียมจะลุยน้ำแล้ว คู่แข่งของปักก็คือท่านนายกทรงฤทธิ์เทียนทองครับ
บอกป.5 ป.5ค่ะป.5แจ้งด้วยป.5 ป.5
ไอ้ฟ้าอะไรไม่เข้าใจ
น้องปักไม่ใช่ป.4น้องปักป.5
น้องปักป .5 ใช่ไหม ไม่หรอกอาจจะป .4 ก็ได้เพราะป .5 สอบตกพอดี ท่านนายกทรงฤทธิ์เทียนทองอยู่ลายซ้ายครับปักขวา น้องปักตามหลังอยู่นะครับ น้องปักตามหลังนายกทรงฤทธิ์เทียนทองอยู่ ท่านนายกทรงฤทธิ์เทียนทองมาแล้วครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว
แ
แฟนคลับนี่เยอะมากเลยครับ เอาแล้วท่านนายกติดครับ ต้องใช้วินแน่ครับ ก็เทคใหม่ครั้งหนึ่งอย่าเสียของเดี๋ยวเสียของครับท่านเดี๋ยวเสียของ เดี๋ยวเสียของขยับลงแล้วที่เสียของแน่ครับ ไม่ได้ครับผมว่าวินดีกว่าท่านนายกวินดีกว่า ขยับบ้างมาไปแล้วครับถอยหลังเดินหน้านี่ติดเสียของเลยครับ แต่ไอ้ปั๊กเข้ามาแล้วปลายสนาม โอ้โห ครับ มีจดหมาย SMS มาอีกแล้วครับสอบถามข้อมูลของน้องปั๊ก ถามว่าน้องปั๊กอายุ 10 ขวบขับรถยนต์ออฟโรดรุ่นใหญ่สุดของเมืองไทยมีเมียหรือยังโอ้โหอันนี้ผมตอบยากครับ อันนี้ผมตอบยากมากว่าปั๊กมีเมียหรือยังนี่ผมตอบยากมาก นะครับ
ใช่
นะ มี3